อะไรวะล่ะ
หมุนปืนแต่ตัวเองเฉยๆพี่
ถอยไปห่างๆเลยนะเว้ยถอยไป
เฮ้ย
ถอยไป
มันยิงยังไงพี่ยิงให้ดูเลยอยากเห็น
โอ้ ไม่มันต้องชาร์จครับ กูเคลิ้มเพื่อน
โอ้โห กูเคยเพื่อน
โอเค
โนม
เว้ย
แวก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 
โนม
กบร้องกบร้องเฮ้ยโนม
โนมโนมไอ้นุ่ม
กะโนเม่
กระนุ่มทุย
เฮ้
เว้ย
ย
เลเซอร์
เฮ้ย
เลเซอร์
เราสามารถจัดการ
fucking เลเซอร์
on
ได้ไหม
ใส่
เอาอะไรที่พอจะจัดการมันได้บ้าง
มันต้องของระดับมีเดียมอะ
มา
ของเล็กไม่ได้พี่ของเล็กไม่ไหวของเล็กไม่ไหว
มา
สเต็กก่อนเลยไง
ไอ้
ไปก่อนเลย
เออจริง
ไปก่อนแล้วมึงจะเอามงกุฎใส่ให้มันเหรอ
ไปก่อนเลย เฮ้ยไอตัวนี้เลยเหรอ
เออของเล็กฟาร์มมันไม่ได้พี่
ไปดีกว่าอย่างนั้นอะไปเถอะ
เอาละเพื่อน ไปเสียงน้องกำลังทรมานว่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ใช่
นับ1 ถึง 4แล้วโยนมันระเบิดอ่ะ
ยังไงนะ1 2โอ้ย
<laughs> เอา strength ไปด้วยดีกว่างั้นน่ะ โอ้แต่ strength มัน 8K นะเราควรเอาระเบิดก่อนไหมวะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนมันจะมีระเบิดมืออยู่ไหม
อ๋อระเบิดป๊อปแปะนะ
จะเอาระเบิดก่อน strength ก็ได้นะแล้วแต่เพราะยังไง strength up ไปก็น่าจะได้แค่ถือของว่ะ
อ่ะพี่กล้องขึ้นมาดู
เต็งมันใช้ยกบอลได้ด้วยไม่ใช่เหรอพี่
มันก
มันก็ต้องเยอะพอไหม
ว่าจะยกได้ก็4ขั้น5ขั้น6ขั้นนู่น
เอา human กับ stun แล้วกันไป เอาสัก3อย่างไปสัก3อย่างเอาระเบิดไป แม็กเจเน็ต <laughs> เอ้ย อุ้ย อย่าบอกนะว่านั่นไง
หมุน
นั่นไง
พี่ตรงผมมีของใหญ่
ช่วยด้วย
ค่อยๆไปพี่ค่อยๆไป
ช่วยด้วย
ค่อยๆไปพี่ค่อยๆไป
เอารถเข็นมาหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามา
ไม่ใช่ถือสองคนสิ อ่ะถือได้ถือได้ถือได้
เวน
ระวังดอลลาร์ฝั่งดอลลาร์น้องมาเร็ว ไหนว่าซื้อเมาส์ใหม่ไหมเหรอ
เออ เมาส์ใหม่ทำได้เท่านี้เหรอวะ
อย่าให้เสียชื่อนะเว้ย
โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ดอลลาร์
โชว์ออฟเมาส์ใหม่อ่ะน้อง
เจะขอบขับมาเจะขอบขับมาพี่ไม่ไว้ใจดอลลาร์เลยวะ นั่น
ผมไม่ใช่คนชนผมไม่ใช่คนจับ แล้วจะมาอย่างไงวะพี่เฮ้ย
เว้ย
จะมา
เอานี้ไปใส่เอาไอ้นี่ไปใส่ที่เอสแท็กเลยไหม
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
เออไปถอยหลังแป๊บเดียวเอง
เฮียมันก็จะ
เฮ้ยกบไอ้สัส
กบไหน
น่ะด้านหลังอะ
กบคือ แล้วกบคืออะไรอ่ะ
พี่เอง
กบเชฟคืออะไรอ่ะ กบแล้วมันกบเชฟคืออะไรอ่ะไม่เคยเจอ
ว้าว อ้าวชิต เออระเบิดมัน
ไฟเดอะโฮ
สวย ฟาดมัน
เออไอ้น้อง
ทุ่ม จับทุ่ม
นุ่ม
กระทืบ
เอา
กระทืบ
เอา
เออ
เอา
กระทืบ เอ้ย
เออ
เอา
เอ้ยอุ้ยต้นตีนเอาให้โดน
เอ
เออ
chandelier เออ
า สวย
ไง
เฮ้ยโอ้ยเงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวเชียว
โอ้จะจ่ายใช่ไหม เฮ้
พี่หันหลังผมหันหลังมันหน่อยพี่
ฮัลโหล
เฮ้ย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 เหมือนกูเห็นมีอีกตัวนะ
เฮ้ยตัวอะไร
นั่นไงอีกตัว
ตัวอะไร
ตัวอะไรเว้ย
อีกตัวจริง
ใครมีระเบิดใครมีระเบิดใคร
เทรเดโด
ไม่เรา
มีระเบิด
เออถอยถอยถอยมาถอยมาเออ
เอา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 
จอยแหละ ตายเลยโอเค
ตายแล้ว
เอ๊ะเอาว่ะคุ้มว่ะ
เฮ้ยรวยบอกเลยรอบนี้
รวยแล้วตอนเนี้ย
โลลิโลลิโลลิโล
เอาอีกแล้วเหรอ
3,000 เลยเหรอ
เออเอาอีกแล้วเหรอ
เว้ยไอ้นี่นี่ว่ะ
มาเพื่อนเอาเอง
โอ้ย
ใครมีระเบิดอีก
ตุ๊กตานี่มัน
ไหนกบ
ใครมีระเบิดอ้าวดอลลาร์ตายแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวใช้ของ เดี๋ยว ดีได้ใช้ดีอยู่ได้อยู่
ได้ไง
ฟาดมันทุบมันกระทืบ
ตาย
มาอยู่
ทุบเออ
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย
เออ
เออเออเอ้ยเอ
เออเ
อโอ
เอ้
ออ easy
้
ยกบมันใช้ของเล็กได้อยู่เอ้ย
ว่ะ แต่เมื่อกี้เห็นอ้าวเว้ย
แล้วดอลลาร์ โอ้
ดอลลาร์ฮัลโหล
อาจจะตายกล่องเลย
อ้าว
เรียบร้อย
ไหน
เนี่ย
นอนโดนฟันในกล่องเหรอ
ฟังดูแปลกๆโอ๊ยโทษที
เฮ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลไม่ได้ยินเสียงดอลลาร์เลยฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยดอลลาร์ตายแล้วเหรอฮัลโหลโอ้ยอะไรอ่ะโอ้อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีคนไปรอที่นั่นไหม
กลับเถอะ กลับก่อนกลับ
จริงวิ่ง เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอเคไป
เฮ้ยหายไปแล้วเพื่อนหายไปแล้ว
เฮ้ย
เว้ยฮัลโหล
ระเบิด
โอ้โอ โอ้ย วิ่ง วิ่ง
ไม่น่ารอดนะเพื่อนเฮ้ยสวยมากเพื่อน
เฮ้ยมันลบ อ้าวเฮียไม่ไปลบแล้ว
ไปนะ
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย
โอ้ วิ่งก่อนถามทีหลัง โอ้ยดวงตายแล้ว
ไอ้เสีย
ไม่ใช่เสียงผมเสียงพี่บีม
วิ่ง อย่า มาเร็วเพื่อน
เว้ ย
มันมาแล้วระวังหลบก่อน เฮ้ยนี่นั่นตัวอะไรอ่ะมาไงอ่ะ
ลาล่าโอ้ย
โอ้โห
เยี่ยมมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แกกำลังโดนควบคุมอะไรอยู่
เฮ้ย
ถอยไปห่างๆเลยนะเว้ยถอยไป
เฮ้ย
ถอยไป
มันยิงยังไงพี่ยิงให้ดูเลยอยากเห็น
มันต้องชาร์จครับ กูเคลิ้มเพื่อน
โอ้โห กูเคยเพื่อน
อ่ะรอบนี้กูเอายาปืนยาสลบไปเองรอบนี้กูจะไม่พลาด
เอาระเบิดเอาผมเอาระเบิดเล็กไปแล้วกัน
แล้วเอาระเบิดดีๆไปเลยเอาพี่เอาของกากาพอ
ไอเนี่ยระเบิดกาก
พี่กลัวปลาพลาด
ไม่กาก
<coughs> ระเบิดนี่แหละกาก
โอ้โหเหี้ยนี่กากเลยเพื่อน
กากจริง
กูกด E เลยนะ
เฮ้ยไม่ดีนะ
อ๋อ
แล้วสเต็งใครเอาพี่เอาปะ
<laughs> กินไหม
ได้เพื่อนหลอมหลอมหลอมเฮ้ยมันเฮ้ยไอ้น้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ยินเสียงนะ
อ้าวจบแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห
อ้าวไปแล้วไปเลยโอเค
<laughs> โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ที่บ้านเนี่ย
โหเยอะมากอ่ะ
อันเนี้ยเพื่อนอันเนี้ย
ไงพี่
หืม
นี่อันเดียวจบเลย
โห จบเลยจบอนาคตเดี๋ยวกูเลื่อนรถไปไกลๆก่อนนอนนอนนอนเดี๋ยวเปิดประตูให้
เฮ้ย
ฝั่งดอลลาร์หันให้ถูกโอ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยฝั่งนี้โอเค นั่นไง
เออ
มันสะอึกโอเคทางไหนอะกูไม่เห็นทางอะ
ทางนี้ทางนี้
เอ
แล้วก็
จบเลยนี่คือแล้วก็เดี๋ยวหยิบอะไรเล็กๆมาใส่ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแตกปะต้องตั้งไหม
ใช่ ต้องตั้ง โอเคสวยสวย
เลย สวยสวย
ลากเข้ามา
อ้าว ไปเข้าไปเข้าไปดอลลาร์เดินเข้ามา
เดี๋ยวเข้าไปโอเค
โอเค เดี๋ยวโอ้โหอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหมได้ละสวย
ได้แล้ว สวย
โอ้โห
เว้ย
easy มาก
ไม่แต่ว่าถ้าจะเอารถไปใส่มันลำบากนะรถ
พี่ขอตามหน่อย
ๆเออ
มันต้องย้ายเซิร์ฟเวอร์อะ
ใช่ใช่งั้นก็เอาแค่ถ้วยนั่นแหละ
ชัวร์นะ
เดี๋ยวล่าเอาแค่ถ้วยพอ
เดี๋ยวจะเอาไปวางพร้อมกันนะทุกคนหยิบคนละชิ้นแล้วก็ไปวางพร้อมกัน
โอเคตามนั้น
เออผมจะวางพร้อมกันใช่ไหมผมจะวางด้วย
ได้เลย
มาผมวางละ
โอเค
เหมือนพันธสัญญาอะไรบางอย่าง
เออ อนัสัญญาของพวกเรา
<laughs> ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง เฮ้ยมีพัดลมด้วยตรงนี้
เอาละอาวุธชั้นหนึ่ง สรุปรถเข็นนี่ถ้าวางแรงเป็นไรปะ
ไม่เป็นไร
เว้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไงดี
อยู่บนโต๊ะได้อยู่บนโต๊ะได้อยู่บนโต๊ะได้หยิบจับมัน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 จับทุ่มได้จับ
จับได้เหรอ
เดี๋ยวยิงอยู่ยิงอยู่
ได้
จับ
ไปนึงเดี๋ยวเขายิงไงแป๊บ
จับอยู่จับอยู่ไม่ไหวเดี๋ยว
หลับแล้วมันหลับแล้วมันหลับแล้วทุบเลย
ขึ้นยก
ทุบ
แอนิมอล
เออ
ไอ เจ็บไหมเจ็บบ้างโอเคเยี่ยมคน มีแต่ตัวที่มึงเคยเห็นวะอะไรเนี่ย
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นมาป้า
เสียงอะไรวะ
เลือดเหลือเท่าไหร่กัน
58ชิวๆโอ๊ย ไอ้เวร
เหลือ34
เหมือนได้ยินเสียงมีศัตรูวะ
ใช่กูได้ยินมาสักพักแล้วแต่กูคิดว่ากูหลอนไปเองไม่มีหรอกบ้า
ตลก
เองป่ะ
นั่นไงมาละ
ด้านซ้าย
นี่แน่หลับไปซะไอเวน เอาเลยทุบเลย
รำคาญ
มันไส้ ไอเวน
เท่าไหร่อ่ะ
200เอ้ย2,200
รำคาญ
I have enough <laughs> เฮ้ยอุ้ยกีตาร์ อะไรเนี่ย Are you still watching Mu Fight Volume 2 Continue watching
แอนเลอร์แมเนีย
เฮ้ย
เฮ้ย Don't jump scare by Golden Fresh
ไม่มีใครเอาลิงสับตาปะ
โอ้โหเพื่อน
อะไร
นี่
อะไร Holy God เดี๋ยวคำถามทำไมรถมันเปิดได้นะ
เฮ้ยมีเงินมีเงิน
อ๋อเป็นที่หลบชั้นดีเลยเนี่ย
ไหน
ประตูรถเนี่ย
โอ้
ลากไปเลย ขับไป
ขับยังไงวะนะ
โอ้ยได้ยินเสียงแปลก
ๆเสียงอะไรอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ย
ใครวะ อย่าให้รู้นะเว้ย
เงียบเงียบเงียบ
หลับแล้วหลับแล้ว
จากการขึ้น
ไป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 
ขึ้น
กำลังไป
เก่งแค่ไหน
ขึ้น
ก็แพ้กู บอกเลย
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
เมื่อไหร่มึงจะตายเหอะกูถามจริง
ขึ้นลงขึ้นลง
โอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบแตก วางเอาจริงอะ อะไรเกิดอะไรขึ้น
มันจะตกมันจะตก
เดี๋ยวล่าไอ้สัตว์ มันจะตกเหรอ่ะ
ดิ
ให้กูหยิบอะไร
เอาพัดลมออกไป
จังหวะนี้นี่ พัดลมเหรอ่ะถ้ากูหยิบนี่ชิบหายหมดแล้ว คอยว่าได้ตั้งใจ
ไปไปไปต่อเลย มึงซ้ายหน่อยไอ้ขวาเออซ้าย
ขวาขวาขวาพี่ก้องขวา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 
ได้ ขวาอีกเหรอ
ขวา
ขวาก็เหี้ยชนบันไดเนี่ย
ซ้าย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 หมุนตัวหมุนตัวซ้าย
เออ
ถอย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 ยาวถอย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 ยาวครับถอยยาวครับถอยยาว ถอยยาวถอยยาวถอยยาวขวาหน่อยครับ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 
โอเค
เอ
ถอยยาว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 ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
โอเคสวย
ไปนะ
เราต้องทำไงอะทีนี้
เราต้องทำไงอะ ชิบหาย
มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
พี่ก้องกับพี่บีมอ่ะยกอันนั้นเดี๋ยวผมเอารถพุ่งไปทีจังหวะเดียว
โอเค
แล้วจะพุ่งใส่ตรงไหน
พี่ขยับกล่องมาอยู่ฝั่งขวาไหมแล้วรถไปอยู่ฝั่งซ้ายเอารถวิ่งพุ่งเข้าตรงที่ผมยืนตรงเนี้ยแล้วกล่องยืนอยู่ตรง
ห้าว
มาอยู่ตรง ค่อยลากมาก่อน
รถมันจะเข้าตรงไหน
เออวะยังไงดีวะ
ชิบหาย
เล่นกูไม่ได้เล่นมุกอะไรนะ
พร้อม
หลังจากนี้
ตาย
ถ้าเราไปเลยไปเลย
เอ้ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไวเร็วกว่านี้
ไปไปวิ่ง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 
ไปเลยไปเลย ไปไหนนำหน่อยพี่
ทางนี้ปะ หลังจากนี้ต้องเงียบแล้วเดี๋ยวมันเกิด กูว่าดอลลาร์ตายแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นด้านหลังเนี่ย
ดอลลาร์มาแล้วดอลลาร์ดอลลาร์ คำ ดอลลาร์เร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว
โอเค
วิ่งไม่ได้ไว้ที่หมด
โอ้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรวะ
88,000ไปเลยครับ ด่าน4แล้วป่ะหรือด่าน5ด่าน4
4เหรอ3ไหมเหรอ
4แล้วใช่ไหมวะ
3ที่พี่3
3เองเหรอโอ้โหทำไมเราดูเวอร์ขนาดเนี้ย <laughs> ที่เวล3แท้
ฟู
ฟูของ
เกียร์จัด
ดิ
โอเคพร้อม
เหลืออีกอันนึง
ที่สุดในโลก
เอาไปเลยใคร
ระเบิด
พี่มือเต็มแล้วมือเต็มแล้ว
มือเต็มเหมือนกัน
ระเบิด2อันเลยเหรอพี่
เป็น Demolisher อะ Demo Man
ไอ้เหี้ยระเบิดที่นี่มันปายากแต่มันแตกอ่ะผมว่าระเบิดอันเนี้ยมันปายากเว้ย
นี่ไงเวล4แล้ว
อะไร
ผมกลัวปาระเบิดโดนพี่มากเลยว่ะพี่ระเบิดแตก
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว เราจะผ่านไปด้วยกันในน้อง
มาถึงก็อยากย้ายโอ้ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
ไหนหลุมศพไงใช่ไหม
ไม่เห็นลงศพ
ว้าว ไม่หลั่งน้ำตา โหมีหลุมศพเต็มไปหมดเลย
อย่าคบคนพาล อันนี้ด่านอะไรนะเนี่ยบ้านผีสิงเหรอ
Headman Marner
เฮียหลุมศพไอ้หน้าผีนี่นี่ว่ะ
เฮ้ย
อ๋อไอเดี๋ยวมันคือด่านใหม่ได้ปะใช่ปะ เฮดแมนเคยตัวเนี่ย
ไม่ใช่ เออเนี่ยชื่อ Headman อันนี้คือ
อืม บ้านของแม่ง
บ้านของมัน
ว้ายปิดประตู
เป็ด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 
เ
อ่ะ
เป็ด
อา
เป็ด
โอ้ shit
ตายไหมน่ะ
โอเคไหม
ฮัลโหล หมั่นไส้เวน
เอาเลยเหรอ
โดนไอ้เวน ทำน้องกูเหรอฮะ
อ่า
ฮะ
เสริม
อืม อืมอืม ตายซะ
แล้วเราล่าอยู่ไหน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เราล่าตายแล้วเหรอ
เออโดนล่าน่าจะตายแล้วอ่ะ
ตายเลยเหรอ
เออดิเฮ้ยไอ้นี่มา
ไอ้เหี้ย
เอาไงดีวะ
กูหลับแล้วกูหลับแล้วเพื่อนกูหลับแล้ว
เอามา
เออ
เออ
เออ เออ โอเค
อ่ะ
สวย
อ่ะ
เริ่มได้ดี
อ่ะ
กลับมาแล้ว
ไปเรื่อยๆ
โอ้โหไอ้เหี้ยลาล่าไม่งอย่างนานไอ้เหี้ย
โอ้โห อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันตื่น
เอาเอา
มันตื่น โอ้โหดอลลาร์ตายจริงรอบนี้
ทุกคนโอ้ยกูกลับมาละ
โอ้ยโอเคเยี่ยมเลยเพื่อน ดอลลาร์ตายแล้วนะ
แม่ง โดนผีขโมยไอ้สัส
ว่าแล้วทำไมได้ยินเสียงหอบหอบ
เออ นั่นน่ะตายด้วยใช่ไหม
มันหนีไปทางขวานู่นน่ะ
เชี่ยมึงอย่าไปหิวนะไอ้เหี้ย
โอ้ เฮ้
เพื่อนไหมนะ
ย ปล่อยกู ปล่อย มันเล่นลิ้น
สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เนี่ยมันมา drop ตรงนี้แหละไม่ไกลหรอก
โอเค เฮ้ยเราเอาเปียโนไปนั้นไหม
เปียโนอะดิ อายุฟ อันเดียวเลยใช่ไหม
เอออันเดียวแล้วให้ดอลลาร์ตื่นมาก่อน ไปล้างไปเลยรัวๆ
เร็ว
ไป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 ดันอีกดันอีกมึงออกมาโอเค ไปเข้าไปเออ
ไปบีบออกมา
โอ้ย
กระจิง
จงออกมาดอลลาร์ กูไปชาร์จแบตแป๊บ
นานนาน Let's go
คือผมโดนผีลักพาตัวตอนแรกอะพี่
อ๋อก็ว่าอยู่หายไปไหน
เออ
งั้นไปก่อน
กล้อง
กอง
กล้อง
กอง
กล้อง
อยู่นี่
กอง
พี่ผี
หลับแล้วหลับแล้วดอลลาร์
ได้มาที่กัน มา ขึ้นลง
โอ้ยมันจับตัวกู ดอลลาร์หนีก่อน
ลง ขึ้น ลง
ดอลลาร์
ไอ้เหี้ยบีม
ดอลลาร์
สวัสดีเพื่อน
ดอลลาร์เป็นไงบ้างอะปลอดภัยไหมน่ะ
กูไม่เห็น
มันดอลลาร์อยู่ตรงมึงเลย
โอ้
มันตายไหมน่ะ
ไม่ตายเจ้าไม่ตาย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 
ตัวอะไร
โอเคไอตัวผีนั่นมันน่ะ
สู้อะไรกันอยู่วะเนี่ย
สู้ผีนั่นอยู่
ผียังไกลผียังไกล ผีล่องหนมันจับได้ไหมพี่ผมว่าน่าจะจับผ้าได้นะ
สู้ผี อันนี้คืออะไรเนี่ยเดาไปไหม
เอาไปด้วยก็ได้นะ
โอ้ หาทางกันตอนนี้ของเต็มจัด
โอเคไป
ไป
ตรงไปได้อยู่หาเฮ้ยผีพี่ผีขวาพี่ผี
ผีอะไรอ่ะ
เป็นไกล แต่ทางออกอยู่ข้างหน้า ทางออกอยู่ข้างหน้าแต่ผีไกลอยู่ข้างขวา
เดี๋ยวพี่ปาระเบิดแล้วกัน
กูมีซีโร่อะแต่ไม่เสี่ยงนะ ไปเดอะโฮ โดนไหม
เฮ้ย มีแต่ควัน
สวย
โดนไหมน่ะโดนตาย
เฮ้ยเนี่ยตาย
โอ้ไนซ์
สวยเลย เปิดประตูให้หน่อยครับ
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวขอเดินนำนะขอเดินนำนะ
กูโดนจับอีกแล้วเพื่อนโอ้ fuck
เฮีย
fuck
เริ่มจะ respawn ไหมรอบนี้
แสดงว่าเงินเหลือ 8,000 มันจะมีห้องไหนอีกวะ
นั่นเลย
โอ้เป๊ะ
เป๊ะเลย
ไป
เดี๋ยวนำไปกัน
ลุยกันต่อ
ตรงไป
เอ๊ะ ทางไหนวะ Help
เฮ้ยลักพาตัวลักพาตัวใครไม่รู้ กูเอง
หน้าทางนี้พี่ต้องลองเดินดูทางนี้พี่
เมื่อกี้ทางกล้องบอกเมื่อกี้ทางนี้ทางนี้
เอาได้ผมวิ่งอยู่นะ ไม่ในพี่ทั้งหมดอะพี่
ไหน อย่า โอเค
ใต้ดินนะระวังด้วย
ได้แล้วเพื่อน โอ้ย
เออ อะไรล่ะ
อุ้ย ทีวีว่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
หาย
เอาใครสักคนกลับบ้านไปก่อนเลยกูว่าทางนี้แม่งเสี่ยง ไม่ได้ดอลลาร์อยาอยา อยา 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 ดอลลาร์
อะไรพี่
มันติดอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย เวนเป็ด โอ้ย เอาพังหมดไอเวน งั้นพี่ไปละ 60 วิใช่ไหม
ไม่เป็นไร ผม60 วิพี่60 วิไปเลย
โอเคงั้นพี่ไปละ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน ด้านหลังเพื่อนด้านหลัง กูยิงนะ หลับแล้วหลับแล้ว
แล้วด้านหลังมึงคืออะไรปล่อยคืออะไร
เอาเลยทุบมันฆ่ามันก่อนเพื่อน
กูทุบอยู่ทำไมไม่แรงอ่ะ เออ
เออ
มันไม่แรง
คือ เออ เอาหมดแล้วเพื่อนหนีหนีหนี
อะไร
โดนระเบิดไปซะ เออ
โอเคโอเค
โอ้ย
ดอลลาร์
ดอลลาร์60 นาทีเอ้ย60 วิ
โอเค fuck man ขากลับที่ fuck up ที่สุดในชีวิตกูแล้ว โอเคดอลลาร์เอาละ60 วิ
โอเค
ควรไปรอน้องที่ไหนดี เอา
ยังไงมันก็แตกอยู่ดีอะไม่เป็นไรหรอก
มีใช่ไหมเท่าไหร่ละ
น่าจะ10ละ
กูเริ่มจับตอนนี้แหละ มา กูจับอยู่
ได้เพื่อน
เริ่มจับเนี่ยเผื่อดอลลาร์อะไรเนี่ย
ดอลลาร์น่าจะจำทางได้อยู่มั้ง
ดอลลาร์มันขี้หลบไปดิกูเป็ด
ฆ่าเป็ดไหม
อ่า
ช่างมันเถอะเป็ดอะ
ตามใครตามกูหรือมึงน่าจะกูนะงั้นมึงกด
ได้เดี๋ยวกูกดเอง
อ้าว
ไอเวนเอ้ยถามจริงเถอะ
ไอ้ชิบหาย
โอ้โห หนีเสือป่าจระเข้ชิบหาย
เพื่อน
ว่าดอลลาร์ตายแล้วล่ะไปเถอะ
ยัง 1 นาที 3 2 1หมดแล้วว่ะ
โอเคกูกดแล้ว
ว่ะ
มาแล้ว นี่มันมาแล้ว ยิงแม่งดิ ดอลลาร์ตายจริงอี
No โดนอะไรโดนอะไร
พี่ ผมโดนเหมือนพี่บีมเลยผมโหดกว่าคือมันยกผมใช่ไหมพี่แล้วมันยกเลยแล้วไอ้ที่นั่นมันก็เดินมาปาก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 พี่บีมเลยเป๊ะๆเลยอะไอ้ตัวยกอะไอ้ตัวลักพาตัวแล้วก็ตัวเป็นไกลมันฟันผมต่อ
ไอ้เหี้ยดอลลาร์ไม่ต้องให้เลือดพี่เลือดพี่ล้นมันกลับบ้านไปก็ได้ฮิว25ไง
โดนคอมโบ อ๋อไม่เป็นไรพี่เมื่อกี้ผมก็ตายอยู่ดี
เออโอเคได้